มีหมูมีไก่มีเป็ดแนะนำอะไรคะ
มีก็มีเกี๊ยวหมี่อะครับเกี๊ยวหมี่หมูสับไก่
เกี๊ยมอีหมูสับไก่โอเคหนึ่งค่ะ
หนึ่งแล้วก็บะหมี่ไหม
บะหมี่ได้
บะหมี่ก็ใส่เหมือนกัน
บะหมี่ทำเองใช่ไหมคะหนูได้ยินว่า
ทำเองครับ ใช่ครับบะหมี่ทำเองเกี๊ยวหมี่ทำเองครับ
บะหมี่ทำเอง บะหมี่เป็นอะไรดีจ๊ะ
บะหมี่ก็ใส่เหมือนกันก็เป็นบะหมี่เป็ด
เกี๊ยมอีหมูกับไก่ใช่ไหมจ๊ะ
ไก่แล้วก็บะหมี่เป็ด
บะหมี่เป็ด
เฮียจ๊ะ อันนี้เปิดปิดวันไหนยังไงบ้างจ๊ะ
อ๋อจะปิดมาพุธพฤหัสสุดท้ายของเดือนนะครับ
ปิดพุธพฤหัสสุดท้ายของเดือนแล้วเปิดเวลาเปิด
ใช่ประมาณนี้ เปิด9โมง9 โมงถึงประมาณ
9โมงเช้า
ครับประมาณบ่าย 3 ครึ่ง
บ่าย 3:30แต่นี่บ่ายโมงครึ่งมันจะหมดแล้วนี่นะ
ประมาณนี้ครับ บ่ายโมง ครับผม ก็แล้วแต่ครับเพราะเส้นบะหมี่กับเส้นเล็กอะไรก็ยังเหลืออยู่แต่เกมนี้จะหมด
เกี๊ยมอีหมดก่อน
ครับผมครับผมครับ
ของเฮียนี่คือเปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะเห็น
65ครับ
เฮียเป็นรุ่นไหนครับเนี่ย
สองครับ
เป็นรุ่นที่ 2
อ่า
แล้วมีรุ่นที่สามรอรับอยู่แล้วยัง
มีป้าย ร้านโชคอำนวยเป็นร้านอาหารเก่าแก่คู่เมืองพิษณุโลกในโครงการสำรวจข้อมูลร้านอาหาร100 ปีในประเทศไทย และร้านอาหารเก่าแก่ที่สุดในจังหวัด สวัสดีจ้ะเราอยู่กันที่ร้านโชคอำนวย เมื่อเช้าเนี้ยหลังจากที่กินต้มเลือดหมูเสร็จใช่ไหมก็ไปถามคุณป้าว่า คุณป้าถ้าอยากจะกินอาหารแบบร้านดั้งเดิมเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ยมีที่ไหนแนะนำคุณป้าก็บอกโอ้ยพุ่งตัวไปโชคอำนวยเลยลูกเก็บพดเอาไว้ในใจก่อนหลังจากที่เราเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วเนี่ยก็คือถามไอเฮียที่โรงแรมว่าร้านดั้งเดิมของที่เนี่ยไปที่ไหนดี คำแรกที่เฮียพูดออกมาก็คือโชคอำนวยเพราะฉะนั้นสองเสียงเป็นเอกฉันท์เราก็เลยพุ่งตัวมาโชคอำนวยเลยโชคอำนวยเนี่ยก็คือร้านเนี้ยก็คืออยู่ ไม่ไกลจากวงเวียนหอนาฬิกาแถวๆนี้แหละวนเวียนอยู่แถวนี้คือของกินเยอะมากคือเป็นหอนาฬิกาปกติมันก็จะเป็น center เนาะแล้วก็จะมีแบบมีสถานีรถไฟด้วยอะไรเงี้ยทำให้แถวเนี้ยเป็นน่าจะเป็นย่านเมืองเก่าที่แบบมีของกินที่เป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมมาเยอะมากร้านนี้อยู่ ตรงข้ามกับปั๊มเอสโซ และตะกี้นี้เหลือบไปเห็นว่าร้านโชคอำนวยเป็นร้านอาหารเก่าแก่คู่เมืองพิษณุโลกในโครงการสำรวจข้อมูลร้านอาหาร100 ปีในประเทศไทยและเป็นร้านเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดโอ้ my gosh เรามาเริ่มเลย อาหารมาแล้วคือที่เนี่ยดังเกี๊ยมอีรู้จักเกี๊ยมอีใช่ไหมเกี๊ยมอีก็คือเป็นเส้นแบบนี้ ร้านนี้จะมีเป็ดมีไก่ มีหมูด้วยหมูก็คือเป็นหมูแดง แต่ว่าตอนที่ถามเขาว่า กินอะไรดีคือจริงๆอ่ะเกี๊ยมอีเป็นเมนูที่ดังที่สุดของร้านที่นี่แต่ว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมมาจากไอเฮียเจ้าของโรงแรมว่า บะหมี่ต้องกินบะหมี่ร้านนี้เขาเป็นบะหมี่ทำเองโอเคเพราะฉะนั้น เรา อันนี้ก็เลยสั่งเกี๊ยมอีไก่ กับหมูสับด้วย แล้วก็บะหมี่เนี่ยก็คือเป็นบะหมี่เป็ดโอเคเราขอชิมเกี๊ยมอีก่อนนะกินซุปก่อน อร่อย อูมามิ สำหรับคนไม่ชอบกินเค็มอาจจะออกเค็มหน่อยแต่สำหรับเราโคตรอร่อย50 บาท ที่หน้าร้านมีหมูมีขนมปังหน้าหมู ที่เมืองนี้เขาชอบกินขนมปังหน้าหมูกันมากหรือเปล่าไม่แน่ใจอะเพราะว่าร้านเมื่อเช้าก็มีขนมปังหน้าหมูร้านนี้ก็มีขนมปังหน้าหมูอีกไม้ละแค่2.50 บาท หยด เนื้อเน้นๆเครื่องเทศดีด้วยหอมหอมกลิ่นผงกะหรี่ อร่อยกินแบบเพียวๆ อร่อย น้ำเขาเค็มตังชายอ่ะ ซุปนี้หอมกว่า เอาใหม่ คนละซุปกัน ซุปนี้หอมกว่า เส้นหมี่เขาแน่น แล้วก็ได้กลิ่นไข่ได้กลิ่นไข่หอมไข่เลยอะ กัดขาดเลยอะ เป็ดก็นุ่ม ไม่มีกลิ่นสาบเป็ดเลย <laughs> เลือดนิ่มมากเลือดอร่อยมาก นุ่มนวล ด้วยความที่เส้นบะหมี่เขาอร่อยเราก็เลยสั่งบะหมี่มาอีกหนึ่งชามคราวนี้ตอนที่ไปถ่ายเนี่ย ก็ตากล้องบอกว่าโอ้ยเครื่องในน่ากินมากเลย ก็เลยสั่งว่าโอเคเอาบะหมี่แห้งใส่เครื่องในหมูเป็นเครื่องหมูเครื่องหมูอ่ะเขาก็จะมีหมูสับหมูแดงแล้วก็เครื่องในหมูอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนเราสั่งไปอาเจ้ที่ทำก๋วยเตี๋ยวได้ยินเครื่องในไม่มีแล้ว เขาบอกโอเคหมูสับกับหมูแดงก็ได้ แป๊บนึงอาเจ้ได้ยินหมูแดงก็หมด <laughs> จึงเป็นที่มาของ บะหมี่แห้ง หมูสับ หมูสับล้วนๆหอมอ่ะบะหมี่หอม ตะกี้อ่ะเขาบอกว่า น้ำเนี่ยน้ำสองน้ำเนี่ยมันคือน้ำเดียวกันใช่ไหม เราก็เฮ้ยน้ำเดียวกันทำไมมันรู้สึกถึงแบบ รสสัมผัสของรสชาติมันทำไมมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมันนึกได้ว่าอ๋ออันนึงอ่ะคือแบบมันมี ความบะหมี่อ่ะเข้ามาผสมด้วยเพราะฉะนั้นน่ะมันก็มีความหอมของบะหมี่ รสชาติของบะหมี่อ่ะคือเข้ามาผสมกับน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงเลยอร่อยมาก อร่อยมากสำหรับตัวเองก่อน เพราะตัวเองเป็นคนไม่ชอบกินเผ็ด ถ้าดูให้ดี ปกติเวลาที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ จะไม่เคยปรุงเลยจะกินรสชาติตามแบบ original เขามายังไงก็กินแบบนั้นถ้าร้านไหนซุปอร่อย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรุง แต่ถ้าร้านไหนซุปมันไม่อร่อยปรุงยังไงมันก็ไม่อร่อยอันนี้คือ concept ของตัวเองนะกินมา3ร้านนะ ปักหนัง ต้มเลือดหมูแล้วก็ร้านนี้ อาหารติดเค็มหมดเลย ซึ่ง ไม่รู้ว่าใครชอบหรือเปล่าแต่ตัวเองชอบ เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบกินหวานไงชอบกินแบบอะไรที่มันติดเค็มส่วนน้ำเนี่ยไม่ได้เค็มมาก คือแบบว่ามันมีความเค็มแต่มันนัวรสชาติมันดีมันอูมามิ อร่อย มากินกันนะจ๊ะ มาร้านนี้สั่ง3อย่าง ก็คือเกี๊ยมอี ไก่หมูสับ กับ บะหมี่เป็ดสรุปเลยร้านโชคอำนวยอยู่ตรงข้ามปั๊มเอสโซ ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลประชาราษฎร์ ร้านนี้มาได้ไม่ผิดหวัง ก็ก๋วยเตี๋ยวชามละ50พิเศษ60บะหมี่2ก้อน80เกาเหลา100อะไรอย่างงี้แล้วเครื่องดื่มก็12บาทหมูเต๊ะไม้ละ2บาท50โอเค ดีเลิศประเสริฐศรีชอบ ก็ มากันนะจ๊ะ ร้านนี้ไม่ผิดหวังจริงเป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่คนแม้แต่คนพื้นเมืองเขา คนในพื้นที่เขาก็แนะนำ โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปกินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนก็จะได้ไม่พลาดการติดตามนะจ๊ะโอเคอันนี้ไปรีบไปกินแล้วบ๊ายบาย
105 162ถ้าบ่ายโมงต้องเปลี่ยนน้ำลวกทิ้งน้ำอุ่น ต้องตักน้ำทิ้งน้ำลวกแล้วเราจะมีลวกใหม่